เข้าแล้วนะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ใน Facebook และ YouTube ของ สามร้อย Garage นะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นช่วงอัปเดต stock car นะครับ วันนี้เราก็มี Mercedes-Benz สีขาว ซี สองร้อย นะครับ เข้ามาใหม่ หนึ่ง คัน ก่อนอื่นเลย ใครที่กำลังรับชมอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง YouTube ของ สามร้อย นะครับอ่าฝากไปกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ไปสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มี รถขวัญใจสำหรับคนที่กำลังหารถใช้งาน เป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวันจริงๆ ก็ ไม่ได้กินน้ำมันมากเกินไปนะครับ ไม่ได้หาอะไรยาก อู่หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมีบริการครบครันนะครับ ก็แบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ Mercedes-Benz ซี สองร้อย คันนี้สีขาวเดิมโรงงานนะครับ รถออกศูนย์ ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ อ่าสภาพรอบๆเนี่ยก็ อาจจะต้องมีการเก็บงานบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจัดการให้หมด ทุกจุดนะครับ อ่าก็มีร่องรอยการใช้งานนะครับ ตัวบริเวณสเกิร์ตหน้า เอ๊ะ เออกันชนหน้าก็มีรอยหินมีรอยอะไรบ้างนะครับ ฝากระโปรงมีรอยหิน อ่าก็ทำการเก็บสีให้ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวโคมไฟหน้ายังสวยอยู่ ยังสวยอยู่นะครับ ไม่มีแตกเหลืองหรือว่าเป็นลายงานะครับ มา มี คันนี้มีการติดเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มเติมมานะครับ อ่ามาพร้อมไฟ daylight อ่าสำหรับตัวล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับของ Mercedes-Benz อ่าเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางปี สิบแปด ก็ถือว่า ยังพอใช้อยู่นะครับ ก็ถ้าใครซีเรียส อ่าอยากจะเปลี่ยนก็ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้ทางเราเนี่ย ช่วยจัดการหายางให้ แต่ว่าตัวยางเนี่ยถ้าอยากจะเปลี่ยนไม่ได้รวมกับราคารถนะครับ มาสำหรับบริเวณสีรอบคันด้านข้างนะครับ ก็ สวยอยู่ไม่มีอะไร อ่ะ อาจจะมีร่องรอย นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ เหมือนเดิมเก็บงานให้หมดมามาดูบริเวณด้านหลังนะครับ ด้านฝาท้ายตัวคิ้วโครเมียมโลโก้แล้วก็ รุ่นก็ยังอยู่ครบนะครับ ไฟท้ายสวย ปลายธงใบท่ออยู่ครบมาเดี๋ยวผมเปิดฝาท้าย อ่าสำหรับอุปกรณ์ภายในด้าน ฝาท้ายด้านหลังเนี่ยครับอยู่ครบนะครับอ่าแผ่นแมกกาไลท์แผ่นกันความร้อนต่างๆหรือว่า ช่องเก็บสัมภาระเนี่ย ก็ยังสวยนะครับ ไม่มีน้ำเข้าไม่มีชื้น อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูร่องรอย อ่าไม่มีรอยน้ำเลยนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ครอยดอทหรือว่ารอยเชื่อมต่างๆจากโรงงานเนี่ยยังสวยอยู่ยางอะไรอุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ครบ ไป เดี๋ยวเราไปดูบริเวณห้องเครื่อง สำหรับใครที่หา รถเบนซ์หรือว่ารถใช้งานได้ทุกวันนะครับก็คันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ อยากได้รูปเพิ่มเติมเงื่อนไขสินเชื่อการจัดไฟแนนซ์ หรือว่า อยากจะ ลองเข้ามาชมรถนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับหรือว่าแอดไลน์ก็ได้ มา สำหรับฝากระโปรงก็ ไม่มีการถอดขยับหรือไขเลยนะครับแก้มข้างก็ยังสวยอยู่เม็ดอาร์ครอยดอทอยู่ครบ ตัว น็อต โช้ค อ่ะตัวโช้คเนี่ยก็ไม่เคยไขเลยนะครับ ไฟหน้า กระจังหน้าตัวพัดลม คานหน้าตัวที่เป็นคานเบานะครับก็ไม่เคยถูกไขเลยเท่ากับว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักมาแน่นอน ส่วนตัวเครื่องเนี่ยก็ถือว่าสภาพดีนะครับบริเวณด้านข้างเครื่องหรือหลังเครื่องเนี่ยไม่มีเยิ้ม แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆน็อตทุกตัวเนี่ยอยู่ครบ สวย อ่ะแผ่นกันความร้อนเม็ดอาร์ครอยดอทบริเวณด้านฝานะครับก็ สวยอยู่ครบนะครับ นี่ขนาด ตัวดันฝาเนี่ยยังยังโอเคอยู่เลยนะรถปีสองพันสิบสอง นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน สำหรับคันนี้ ภายในเป็นตัวสปอร์ตนะครับก็ มาพร้อมกับ โทนสีดำทั้งเบาะ ทั้งคอนโซลนะครับดำหมด อ่า แต่ว่าคันนี้เนี่ย ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับที่เป็นเบาะไฟฟ้าทุกทิศทาง ก็จะ สามารถ อ่าปรับขึ้นและลงเป็นไฟฟ้านะครับ เอนเป็นไฟฟ้าแล้วก็ ตัวเบาะ ตัวที่ปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเนี่ยยังเป็นมือนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู กุญแจ เป็นแบบดอกใหม่แล้วนะครับก็มีสามปุ่ม เปิดฝาท้ายปลดล็อกแล้วก็ล็อก เหมือนรถทั่วไป นี่สตาร์ททีเดียวติด แล้วก็ทางเราเนี่ยมีการเก็บงานให้ก่อนส่งนะครับไม่ว่าจะเก็บสีเก็บภายในอ่าอย่างเช่นอันนี้ ปุ่มที่ลอกเนี่ยเล็กๆน้อยๆทางเราก็เก็บงานให้หมดนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีถ่ายของเหลวขัดสีเคลือบแก้วทำสปาห้องเครื่องทำสปาภายในนะครับ แล้วก็เปิด warranty ให้นะครับสำหรับคันนี้เป็น หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ เป็นแบบซ่อมอู่นะครับ อ่า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมนะครับส่วนสภาพหนังเนี่ยยังสวยอยู่ไม่มีขาดถลอกหรือว่า เป็นหนังที่แตกๆเลย มีมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็ทั่วไป มีจอ command นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยยังเป็นจอเล็กอยู่ อ่ะ ปุ่ม command เกียร์ออโต้สามารถปรับ โหมดการขับขี่ได้ มีสองโหมดนะครับ อ่าแล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้ เครื่องเสียงเป็นของเดิมโรงงานนะครับ ก็สามารถรับ ยู เอส บี ฟังวิทยุได้นะครับหรือว่าต่อ เอ ยู เอ็กซ์ อ่าแล้วก็คันนี้ อ่ะ มีไมล์สะสมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันสามร้อย กว่ากิโลเท่านั้นย้ำนะครับว่ากิโลไม่ใช่ไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโล ปี สองพันสิบสองโหใช้น้อยมากเลยนะ ปีละเท่าไหร่อ่ะไม่ถึงหมื่น บวกลบหมื่นหนึ่ง อ่าสำหรับ สภาพด้านใน ก็นอกจากปุ่มที่ผมชี้ดูตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีตรงไหนต้องเก็บอีกเลย สวย สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้อยากจะขอรูปสอบถามเรื่องไฟแนนซ์หรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยสามารถโทรมาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 หรือว่า ไลน์ ของโชว์รูมนะครับ แอท ไซน์ สามศูนย์ศูนย์ underscore garagelife นะครับ โอเคสำหรับใครที่ อยากจะทราบข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับรถที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดแอดไลน์แล้วก็ตอนนี้ เราสามารถเลือกเซลล์ ให้ดูแลเรา เลือกได้แล้วนะครับก็เข้าไปที่ ไลน์ แอดก็จะมีลิงก์ต่อนะครับก็ ถ้าสงสัยตรงไหนลองสอบถามน้องแอดมินได้นะครับทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอบตลอดเวลานะครับพร้อมรับสายตลอด
ถ้ามันไม่หลับ
ไป <laughs> สำหรับตอนนี้ ขอลาไปก่อนฝาก ซี สองร้อย ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ